โอเคผมสวัสดีต้องเจอกันด้วยผมในพบรายการบาสเก็บ ซี ที วี ครับผมวันนี้เราก็อยู่เกมนิวยอร์ก Clash of Clans นะครับผม โอเค ผมยังไม่ได้อัปเดตเลย มันยังเป็นเวอร์ชันเอออะไรคริสต์มาสอยู่เลยนะครับผมโอเค การหลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อชาติที่แล้วนะ ก็ผมก็พัฒนาไปเยอะครับ ปืนทุกอย่างอัพตันหมดครับเริ่มอัพธนูแล้วครับกับปืนถังแล้วก็ ข่าวดีคือผมได้ king แล้วนะครับผม ตอนนี้อยากได้ queen มากเลยครับ ตอนนี้อีเวนต์นางฟ้าได้ละเหลือนี่ queen บูท king หนึ่งเพชรอะไรนี่แหละ แต่ว่าของผมเป็นเป็น king นะผมบ้านต้องบ้านเก้าก่อนนะ โอเค เดี๋ยวพูดรีรอรีรอทำทำควยทำอะไรก่อน ตอนนี้เน้นเรื่องม่วงครับ ผมไม่เน้นที่เงินครับ ตอนนี้เงินกูเป็นร้อยเลยฮะ เป็นล้านแล้วเนี่ย ตอนนี้สองล้านแล้วเนี่ย ได้ร้านก๋วยเตี๋ยวกับเยี่ยม very good clan เวลสอง กับดักแสดงว่าสองนี่กับดักเยอะ โอเค เดี๋ยวนะ ตอนนี้กูสนน้ำม่วงแล้วเดี๋ยวน้ำม่วงมีอ๋ออยู่โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม หวังว่าคงจะไม่มีทหารเฝ้าแคนทางไหนเนี่ย เยี่ยมไม่มีครับ นี่ เอาดิ เดี๋ยวเราลงล่อมันออกมากัน ออกมาก่อนอย่าเพิ่งดิ โอเคนี่คือสูตรการตีของผมครับ ไปครับ มังกรบุก ฮิวไปต่อ อ้าวช่วยกันหน่อย เนี่ยตอนนี้ น้ำดำเป็นของกู ไม่ได้แอมควาย ปืนใหญ่เป็นของกู ยิงกูก็ไปอยู่ทางนั้นหมด อย่างน้อยก็ได้หนึ่งดาวก็บุญหัวแล้วนะผม เยี่ยมครับดูสภาพแล้วหนึ่งดาวแน่นอนครับ หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับผม ผมรับประกันได้ ใช่จริงด้วยครับ โอเคครับ กับดักแน่ๆว่าแล้วสปริงก็มีโอ โอเค มีบุญอยู่ อ้าวฮิวก็ไปหมดแล้วเหรอ โคตรเทพเลยสัตว์จริงๆเอาม่วงทางนี้ดูแล้วไม่มีโอกาสได้หรอก อินดำมันน้ำดำก็อยู่ในนี้ โอเค ก็ถือว่าดีไปในระดับหนึ่งนะโอเค โอเคบูทครับ เดี๋ยวรอคิงเลือดเต็มก่อนนะครับผม โอเคจะเต็มแล้วครับเต็มเรียบร้อยครับผม เวลีกูดกันทีเดียวครับกูก็น่าจะขอทหารเฝ้าแคนไว้หน่อยก็ดี ต่อไปอัพขึ้นบ้านแปดก็ไปกล้าเหรอ อืม มีคนหนึ่งครับมันโหดกว่าผมมาก คนไทยครับชื่อโคตรเท่สัตว์ มี บ้านแปด เห็นมันบอกว่ามันจะอัพทุกอย่างให้ตัน เยี่ยมจริงๆตันจริงๆแล้วก็เนี้ย พิมพ์ทีวีครับ คุณพิมพ์ทีวีนะพิมพ์ทีวีพิมพ์ทีวีครับถ้วยผมเกือบเท่าเขาแล้ว อ้าวไม่ใช่เท่าหรือว่าเยอะกว่า ไม่สิอ้าวถ้วยผมหาย ผมอยู่นี่การเอาการอยู่นี่ครับ เยับ น่า นี่คือป่าพิมพ์นะผม พิมพ์ทีวีครับนี่ครับรหัสนี้เห็นว่ามีคนจองแล้วครับขอเลยนั้นบ้านแปดจะเสร็จยังเดี๋ยวน่าจะยังครับ โอเค ไป มีใครให้ทหารแค่เราเราก็บุกนี่แหละ อ่าเฝ้าแคนไม่มี เสร็จเราในระดับหนึ่งครับ ไปเลยครับ โอเคครับ อืม เดี๋ยวนะ นะผมโอเค สปริงเหรอ ดูแล้วแทงน่าจะไม่ต้องหรอกนะ ให้ทีมเราไปหมดเลยครับ โอเค อืม อืมโอเคนี้ก็ได้ครับ ผมไปครับ อย่างที่เป็นครับ โอเค เหมือนเขาชอบเรียกกัน Let it go Let it go ถูกยิง คิงกูจะตายมึงไปเหี้ยอะไรกับตัวเดียวเนี่ยควาย นั่น โดนสอยคู่ ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยก็ได้สองดาว ไอ้เหี้ยนี่ โคตรเทพเลยควาย ตัวเดียวอยู่ด้วยกันตรงนี้แหละ โอเค กูดูสภาพแล้วไปไม่รอดหรอก อ่ะ เยี่ยม วันนี้ผมก็มาตีเล่นๆนะ ผมไม่ใช่ตีเล่นๆนี่เอา ทำไมไวยังว่าคิงก็ว่าแม่งเลือดลดเยอะ อ๋อ มันมีฮิวช่วยหรือเปล่า โอเค เซตผม นี่คือเซตของผมที่ชอบเล่น อ่า อันนี้ความคิดคือ ยังไม่คิดอยากจะอัพอะไรครับ ก็คือแบบคิดว่า อ๋อ พวกนี้คิดจะอัพไปแล้วแหละ เอาให้มันตันแล้วค่อยมาอัพ อันนี้นะผม โอเคส่วนนี้สเกิร์ตอัพอีกได้ บอลลูน บอลลูนบอย อันนี้เราสอง สองแสนสี่กระจอกได้วิสาด อ่า โอเค อันนี้อะไร ได้มังกรสองล้าน ได้มัง ได้เปกา ปาเป็กครับ ปาเป็ก เป็ก เป็กเกอร์ โอเค วันนี้ก็มาเล่นให้ดูแค่นี้แหละเนาะ ไม่มีอะไรจริงจะให้เล่นอีกละ เหนื่อย อืม โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ